ให้เว้าก่อนเด้อจักคราว ถ้าได้มาเว้าแล้วสิฟ้าวเว้าฟ้าวหนี บ่แม่นหยังอื่นดอก หลายต่อหลายคนเนาะ เข้ามา มาถามเรื่องเมียฝรั่งนี่ล่ะ ซุมเจ้าอยู่กินจั่งใด ซุมเจ้าไปมาจั่งใด คนละมื้อละเว็นนี่ ข้อยก็อยากได้อยู่เด้ โอ้ย ข้อยก็อยากจะบอกซุมเจ้าว่า เอ้า ตอนนั้นมันก็วาสนาไผวาสนามันเด้อ แต่วาสนาข้อยก็บ่คือกันกับวาสนาเจ้าอะนะ ก็ข้อยสิเว้า บาดนี้ เรื่องของเรื่องมันสิเกิดขึ้นมาว่า ก็สิมีคนไทยมาอยู่นี่หลายต่อหลายคน แต่งงานมาบ่ทันได้พ้นข้ามเดน เขาเอิ้นว่าปีหนึ่งทุกคน มาแล้วบ่ได้ตามสถานการณ์ที่ผู้ชายสัญญาไว้ให้ ว่าสิได้อันนั้นอันนี้ คือแนวที่นางใฝ่ฝันไว้น่ะ อันนี้คือเขาเจ้ามากระซิบบอกเนาะ ข้อยก็บ่แม่นเรื่องของข้อยดอก แต่ข้อยก็อยากเว้าให้ฟัง สิบอกว่าสอก็บ่แม่นเด้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจักหน่อย เอามาเป็นประสบการณ์ชีวิตให้ฟังซื่อๆ บาดนี้เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังว่า มีผู้หญิงไทยเนาะ อยากจะอยู่ต่อทุกคน คำว่าอยากจะอยู่ต่อนี่คือมันมีอยู่สองสถานการณ์เด้ หนีวีซ่า กับหาผัวใหม่ ฟ้าวให้ผัวใหม่เซ็นให้นะ เซ็นลงกระดาษให้ แล้วก็หาหม่องใหม่อยู่ คือมีที่อยู่ตายตัวนั่นเองทุกคน สถานการณ์นี้เพิ่นละถามอัน ไอ้คนที่เฮ็ดกระดงกระดาษนะ เขาบ่บอกเพิ่นว่าต้องเฮ็ดจั่งใดนี่ นางก็หัวดีทุกคน คำว่าหัวใสของผู้หญิงคนไทย เป็นบางคนนะ อันนี้ข้อยบ่ได้รวมนะ อย่าคิดมั่วตัว แล้วก็อย่าดราม่านะ จะบอกให้ เพิ่นละไปเฮ็ดจั่งใดบ่ จ้างผู้ชายมา จ้างผู้ชายมาแล้วบาดนี้ การเฮาสิเฮ็ดหยังกับกระดงกระดาษทุกคนเอ้ย อันนี้คิดเอาสมองคิดซะก่อนเด้อ อย่าเอาอันอื่นคิด เพราะหยัง กระดาษที่เขาตีพิมพ์ออกมาแล้วเป็นประวัติของเจ้าแล้ว มันเป็นอีหยังที่รอบคอบที่สุด ที่สำคัญที่สุดเลย พอคนใดคนหนึ่งเขาเอากระดาษเจ้าเข้าไปยื่นเบิ่งเอกสารที่เจ้าเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เจ้ามาอยู่โดนส่ำใด เจ้าฮู้จักผู้ชายผู้นี้ส่ำใด หรือว่าเจ้าเรียนรู้ หรือมาอยู่นี่โดนปานใด เขารู้จักประวัติเจ้าเบิด สิไปขี้ตั๋วเขาเฮ็ดหยัง ข้อยถามเจ้าแน่ บาดนี้นางก็ไปขี้ตั๋วเขาว่า อันผู้ชายผู้นี้รู้กันบ่โดน แต่บัดใดได้ ก่อนที่คุณสิเฮ็ดกระดงกระดาษเกี่ยวกับวีซ่านี่ เขาก็ต้องสืบประวัติคุณบ่ล่ะ เขาก็ต้องถามว่าคุณแชทกับผู้ชายบ่ คุณเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ การที่คุณยื่นตรงนั้นมาแล้วนะ ข้อมูลมันออกมาเบิด สิบอกให้ ออกมาแล้วเห็นอีหยังบ่ ห่วยอากลากตัว วันเดือนปี เฮ้ย สิเหลือติ บาดไปตั๋วเขาว่า ผู้ชายคนเนี้ยทำมานานแล้ว รู้จักกันมานานแล้วหั้นน่ะ รู้จักกันมาโดนจั่งใด แชทมื้อวานมื้อก่อนนี่จั่งซี้น่ะ ผู้ผัวนั่นก็สิปามาล่ำมาล่อจั่งซี้ทุกคน ก็เลยฟ้าวหาที่อยู่ใหม่ นี่ล่ะ บอกไว้ก่อน เตือนนะ เตือนสติกันดีๆ ถ้าสิเฮ็ดในเรื่องจั่งซี้นั่น กลับคืนไปคิดใหม่เด้อทุกคนเด้อ มันบ่แม่นว่าโลกปัจจุบันนี้เขาเฮ็ดกันได้ง่ายๆ เพราะว่า เขาบ่อยากติดตะแลงแกงเด้อทุกคนเด้อ พวกเฮ็ดกระดาษก็ดี อันนี้เอามาฝากบอกไว้ ผู้ใดอยากจะเฮ็ดจั่งซี้ คิดให้ดี บ่ฉะนั้นแล้ว เจ้าสิเจอโป้งแปะ <laughs> เขาสิออกมาเปิดเผยเจ้าโดยตรง ไปละ แค่นี้ละ บอกให้กันฟังซื่อๆ